หลังจากที่หมอวินิจฉัยว่าไม่พบการเต้นของหัวใจเด็กนะคะ แล้วหลังจากนั้นทำยังไงต่อไปนะคะ คลิปนี้อ้อมก็จะมาเล่าต่อจากคลิปที่แล้วอีกนิดนึงนะคะ วันนั้นเป็นวันที่จะไปฝากครรภ์ครั้งที่สองนะคะ ก็ตื่นเต้นดีใจมาก ที่จะได้ยินเสียงการเต้นของหัวใจลูกครั้งแรกนะคะ ก็ไปเรียนตามปกติแล้วก็แม่ย่าไปรับที่โรงเรียน ด้วยความที่เราสองคนตื่นเต้นนะคะ พี่ทอมก็อยากจะได้ยินเสียงหัวใจลูกครั้งแรกเหมือนกัน ก็ขออนุญาตลาหัวหน้ามาแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะพาอ้อมไปฝากครรภ์ด้วยกัน ที่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลยค่ะ ไม่มีอาการปวดท้องน้อย ไม่มีเลือดออกทางช่องคลอดแล้วก็อาการแพ้ท้องก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม พอหมอเขาวินิจฉัยว่าแท้งแล้วนะคะ ก็ส่งตัวอ้อมไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลค่ะ เพื่อไปตรวจเพิ่มเติมแล้วก็แผนที่จะขูดมดลูกนะคะ หมอวินิจฉัยว่าแท้งวันจันทร์นะคะ แล้วก็มีนัดที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายก่อนขูดมดลูกคือวันพุธนะคะ ก่อนไปวันนั้นก็ภาวนานะคะว่าขอให้มันมีปาฏิหาริย์ขอให้พบการเต้นของหัวใจลูกอีกครั้งอย่างเงี้ยค่ะทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาเนี่ย
ทุกๆ
ตอนนั้นคือยังไม่รู้ว่าตัวเองแท้งนะคะ ก็รู้สึกมีความสุขมากเวลาตื่นขึ้นมาแล้วว่า เอ้ย ตอนนี้ฉันท้องแล้วนะ ฉันมีลูกแล้วนะ มันรู้สึกดีใจทุกครั้ง
สิ่งที่เรารอคอยมานานเนี่ย วันนี้เราทำสำเร็จแล้วนะ มันมีความสุขมากๆจริงๆค่ะ แต่พอที่รู้ว่าเขาไม่อยู่กับเราแล้ว ทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้นมา มันรู้สึกว่ามันว่างเปล่ามาก แล้วก็ถามตัวเองว่าฉันกลับไปอยู่จุดๆเดิมอีกแล้วเหรอเนี่ย ตอนที่รู้ว่าตัวเองท้อง นอกจากครอบครัวที่นี่จะดีใจมากๆแล้วนะคะ ครอบครัวที่ไทย พ่อแม่พี่ที่ไทยก็ดีใจมากๆเช่นกันค่ะ ทุกๆขั้นตอนของการทำที่นี่นะคะ ครอบครัวที่นู่นก็จะถามตลอดว่าถึงขั้นตอนไหนแล้ว ใกล้จะได้หรือยัง เขาก็ลุ้นตามเรานะคะ พ่อกับแม่เนี่ยเขาก็ลุ้นอยากให้เราได้นะคะ ถึงขั้นไปบนบานศาลกล่าวศาลเจ้าพ่อที่บ้านนะคะ พ่อบอกว่าถ้าลูกสาวท้องครบสามเดือนนะคะ จะเลี้ยงหัวหมูสามหัว เหล้า เหล้ายาปลาปิ้งทุกอย่างค่ะ ตุลานี้ก็จะครบสามเดือนนะคะ แต่ว่าเสียดายที่ไม่ได้เลี้ยง อดเลี้ยงหัวหมูเลยเนาะพ่อเนาะ รอบหน้าเอาไหมเด้อพ่อเด้อ ถึงวันที่จะต้องไปขูดมดลูกคือวันศุกร์นะคะ ก็ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ เขาก็เกาะแน่นติดแน่นมดลูกมาก ไม่มีเลือดออก ไม่มีปวดท้องแม้แต่นิดเดียว ขั้นตอนของการขูดมดลูกที่นี่นะคะ ก่อนขูดก็มาตรวจร่างกายก่อนนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ คือเป็นการผ่าตัดเสร็จแล้วก็ให้สังเกตอาการ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถ้าไม่มีอาการผิดปกติอะไรก็สามารถกลับบ้านได้ค่ะ ขั้นตอนของการทำเนี่ยก็ใช้เวลาแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แต่ก่อนที่หมอจะทำเนี่ยหมอก็จะวางยาสลบก่อน ตอนที่หมอฉีดยาให้นอนหลับเนี่ยรู้สึกว่ากลัวมาก ตอนที่ยามันกำลังจะออกฤทธิ์รู้สึกว่าร่างกายของเราเหมือนกำลังจะตายเนาะ แล้วเราแล้วมันก็วูบไปเลย ก็คือเราไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรต่อ ก่อนหลับก็พูดกับตัวเองว่าถ้าหนูเป็นอะไรไป พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูฮักพ่อกับแม่หลายเด้อ พี่ทอมบอกว่าฉันรอเธอเป็นชั่วโมงเลย ฉันก็นึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเธอหรือเปล่า ขั้นตอนการทำน่ะ สิบถึงสิบห้า นาทีจริง แต่ก่อนก่อนและหลังทำเนี่ยเขาจะสังเกตอาการเราก่อน ค่อยเอาออกมาจากห้องผ่าตัดค่ะ ส่วนชิ้นส่วนที่เขาขูดออกมาเนี่ย โรงพยาบาลก็จะเอาไปตรวจวิจัยเพิ่มเติมหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ แล้วก็เขาก็จะเอาลูกของเราเนี่ยไปทำพิธีกรรมทางศาสนาให้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเสร็จสิ้นแล้วเขาก็จะทำสุสานให้เราสามารถที่จะไปเยี่ยมได้ค่ะ เขาไม่ได้ทิ้งลูกของเรานะคะ หลังกลับมาจากโรงพยาบาลแม่ย่าก็รีบมาหาเลยนะคะ ซื้อดอกไม้ซื้อกับข้าวที่อ้อมชอบกินมาให้ แม่ย่านี่ก็น่ารักเสมอจริงๆค่ะ